สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หกวันนี้เจอกับครูโบอีกแล้วนะคะ สัปดาห์ที่แล้วทายคำจากภาพกันถูกไหมเอ่ย ครั้งที่แล้วเราเรียนเรื่ององค์ประกอบดนตรีไปแล้วนะคะวันนี้เรียนเรื่องศัพท์สังคีตกันบ้างดีกว่าครูโบจำได้นะว่าครั้งที่แล้วนะครูโบได้พูดไว้ว่าเดี๋ยวสัปดาห์หน้าเรามาเรียนเรื่องศัพท์สังคีตกันต่อจำได้ไหม วันนี้ก็มาถึงแล้ว ศัพท์สังคีตก็คืออากัปกิริยาต่างๆที่เอาไว้เรียกเฉพาะเครื่องดนตรี แต่ละเครื่องก็มีลักษณะที่เรียกศัพท์สังคีตแตกต่างกันออกไป ตัวอย่างเช่นการกรอไม่ได้มีอยู่ในทุกเครื่องดนตรี การกวาดไม่ได้มีทุกเครื่องดนตรี เรียกง่ายๆก็คือศัพท์เฉพาะนั่นเองก็คือเรียกเฉพาะที่เป็นเครื่องดนตรีไทยและไม่ใช่เครื่องดนตรีไทยทุกเครื่องเครื่องดนตรีไทยนั้นๆที่ใช้คำนี้งงไหมครูโบพูดไปครูโบก็งงไปอ่ะ อย่าอย่าเสียเวลาเรามาดูกันดีกว่าว่าแต่ละคำเนี่ยใช้กับเครื่องดนตรีใดได้บ้างนะคะ วันนี้ครูโบเอาศัพท์สังคีตหรือศัพท์เฉพาะมาฝากนักเรียนสิบคำด้วยกันดังนี้ ก็มีการกรอการกวาดขับครวนเถาขยี้ ทอดทอดที่ไม่ใช่แปลว่าทอดหมูทอดไก่นะคะทอดลงคือค่อยๆอ่ะเดี๋ยวครูอธิบายในอันนี้ดีกว่า การโอด เดี่ยวแล้วก็เอื้อนนั่นเองสุดท้าย ไม่เสียเวลาเราไปรู้จักคำแรกก็คือคำว่ากรอกันเลยดีกว่า อ่ามาดูคำแรกนะคะคำว่ากรอการบรรเลงเครื่องดนตรีประเภทตีนั่นเองเช่นระนาดฆ้องวงใช้มือตีสลับกันถี่ๆเป็นการรัวเสียงเดียวนั่นเองนะคะก็คือการกรอนั่นเอง ตัวอย่างเช่น อ่านะคะ นักเรียนเห็นตัวอย่างการกรอไปแล้ว เดี๋ยวเราไปดูการกวาดกันบ้างดีกว่า การกวาดก็คือการบรรเลงเครื่องดนตรีประเภทตีเช่นเดียวกันนะคะ เช่นระนาดฆ้องวงเหมือนกัน โดยใช้ไม้ตีลากไปบนเครื่องดนตรี ลูกระนาดหรือลูกฆ้องนี่แหละค่ะ การกวาดจะกวาดจากเสียงสูงไปเสียงต่ำหรือเสียงต่ำไปหาเสียงสูงก็ได้ ตัวอย่างเช่น ตัวอย่างตามวิดีโอนะคะ ก็เป็นการกวาดแล้วตีลงด้วยคู่สี่แล้วก็การกวาดแล้วก็ตีลงด้วยคู่แปดนั่นเองนะคะ การกวาดผ่านไปแล้ว เดี๋ยวเราไปดูศัพท์สังคีตคำต่อไปกันเลย คำที่สามนะคะ ก็คือคำว่าขับนั่นเองนะคะ ไม่ใช่การขับรถหรือไม่ใช่การขับเรือหรือไม่ใช่การขับเครื่องบินใดๆทั้งสิ้น ขับก็คือขับร้องนั่นเองนะคะ การขับก็คือการเปล่งเสียงออกไปเหมือนการร้องเพลงแต่มักจะใช้ทำนองที่มีความยาวและไม่แน่นอน เช่นการขับเสภานะคะ เดี๋ยวเราไปฟังตัวอย่างกัน
พระสังรวมจิตคิดถึงแม่ จิตแน่วแน่ชนนีอยู่ที่ ไหน จากระลึกนึกถึง มารดาไป ขอจงได้สมหวัง ดังเคย มา
โอ้โห ครูฟังเสียงของน้องคนนี้ขับเสภานะคะ เสียงก็คือบาดลึกกินใจมาก เออ แล้วคนที่ครูนำตัวอย่างมาให้ดูนี่คือ เขาร้องเพลงเสภาเนี่ยประกอบหนังจักรจักรวงวงตอนเช้าด้วยนะ ปลาบู่ทองนางสิบสองเงี้ย เออ นักเรียนเคยดูหรือเปล่า ไม่เสียเวลานะคะ เดี๋ยวไปดูคำต่อไปกันเลย คำต่อมาคือคำว่าครวญนะคะ ครวญเนี่ยก็คือเป็นวิธีการร้องที่มีการสอดแทรกเสียงเอื้อนยาวๆ ใช้เฉพาะเพลงที่มีอารมณ์โศกเศร้านั่นเองนะคะ นึกไม่ออกใช่ไหมล่ะ เดี๋ยวไปฟังตัวอย่างกัน ครูโบมีตัวอย่างให้ดูอยู่แล้ว
ยโอว่า ปานชะนี พระพี่เจ้า จะโศกเศร้า รันจวน
ฟังเมื่อกี้ไปแล้วมันเศร้าตามเลยจริงๆอ่ะสมกับคำที่เขาเรียกว่าครวญครวญก็เหมือนการครวญครางนั่นเองนะคะก็คือเพลงที่มีอารมณ์โศกเศร้านั่นเองนักเรียนฟังแล้วเศร้าเหมือนครูโบไหมครูโบเศร้ามากเดี๋ยวไปฟังคำต่อไปเลยแล้วกันว่าจะมีการเล่นแบบไหนนะคะ อ่ะคำนี้คือคำว่าเถาเถาเนี่ยก็คือปกติเราจะคิดว่าเป็นเถาวัลย์ใช่ไหมปินโตหนึ่งเถาอย่างนี้ไม่ใช่นะคะ ก็แต่มีลักษณะคล้ายๆกับเถาเหมือนกันเถาเนี่ยส่วนมากมันจะมีสามชั้นถูกไหม เถาเนี่ยก็ถ้าเกิดใช้กับเพลงไทยก็คือ เพลงเดียวกันนี่แหละแต่จะมีอัตราจังหวะที่มันลดหลั่นลงกันลงมานะคะก็คือมีอัตราจังหวะสามชั้นลดลงมาเหลือสองชั้นและลดลงมาเหลือชั้นเดียวนะคะแต่เวลาบรรเลงเนี่ยบรรเลงต่อกันโดยเริ่มจากสามชั้นลงมาก่อนแล้วก็สองชั้นแล้วก็ค่อยไปชั้นเดียว แล้วก็สามชั้นเนี่ยเป็นชั้นที่ช้าที่สุดสองชั้นก็เร็วขึ้นมาหน่อยและชั้นเดียวนี่คือแบบเร็วจี๊ดเร็วจี๊ดเลยนักเรียนป หก ปีนี้เป็นป ห้า ปีที่แล้วครูโบต่อเพลงแขกบรเทศสองชั้นและชั้นเดียวกันไปแล้วถ้าเกิดต่อสามชั้นได้อีกทีหนึ่งก็คือเรียกว่าเป็นเพลงแขกบรเทศเถาได้เลยนะคะเป็นแบบนี้นี่เองนะคะอ่ะ อันนี้ไม่มีตัวอย่างเพราะว่าถ้าเกิดครูโบให้ฟังอ่ะมันจะยาวมากมันจะแบบครึ่งชั่วโมงเป็นต้นไปนะคะงั้นไปไปเอ่อไปฟัง คำต่อไปศัพท์สังคีตคำต่อไปกันเลยดีกว่า ต่อไปคำว่าขยี้ไม่ใช่การขยี้ผ้าหรือขยี้ตาใดๆการขยี้ก็คือเป็นวิธีการบรรเลงดนตรีโดยเพิ่มพยางค์ในประโยคเพลงให้มันมากขึ้นกว่าการบรรเลงแบบปกตินะคะเช่นบรรเลงประโยคเพลงนั้นให้เร็วขึ้นเป็นหลายครั้งในเวลาเท่าเดิมตัวอย่างเช่น ที่ครูโบขึ้นภาพให้ดูโน้ตเก่าก็คือโดลาซอนมีหนึ่งห้องมีสี่ตัวโน้ตที่ครูโบเคยสอนแต่อันนี้มีกี่ตัวเอ่ยมีแปดตัว ก็จากโดลาซอนมีก็จะเป็นโดเรโดลาโดลาซอนมีนั่นเองนะคะเรียกว่าขยี้ก็คือเพิ่มตัวโน้ตเข้าไปให้มันเร็วขึ้นแต่อัตราจังหวะเท่าเดิมลูกตกต้องอยู่ที่เดิมเพราะฉะนั้นแล้ว ก็ต้องเล่นแปดตัวให้ได้ในเวลาที่เท่ากับโน้ตสี่ตัวนั่นเองนะคะ ไปฟังคำต่อไปกันเลยดีกว่า การทอดมาอีกแล้ว ทอดนักเรียนก็คอยจะคิดว่าทอดหมูทอดไก่ทอดลูกชิ้นไก่ทอดไม่ใช่นะคะทอดก็คือทอดลงค่อยๆทอดลงไปอย่างนี้ทอดเนี่ยก็คือการผ่อนจังหวะให้มันช้าลงนั่นเองนะคะโดยมักจะบรรเลงก่อนที่จะจบเพลงก็คือห่างๆเพลงท้ายๆเพลงเวลาก็จะจบเหมือนแบบ เวลาคนกำลังจะตายเราก็จะหายใจช้าลงช้าลงช้าลงจนตาย นะ
เมื่อหอมสามเชยเอ่ยเรา ละเนอ
เห็นไหมว่าตรงท้ายๆเพลงมันจะมีความเร็วของจังหวะเนี่ยที่มันช้าลงเรื่อยๆเรื่อยๆจนหมดจนจบเพลงนะคะต่อไปคำที่แปดเราไปดูกันเลยว่าเป็นคำว่าอะไร คำที่แปดนะคะก็คือคำว่าโอดนั่นเองนะคะโอดเนี่ยก็คือวิธีการดำเนินทำนองเพลงอย่างหนึ่งซึ่งดำเนินไปอย่างโหยหวนและโศกเศร้าจะใช้เรียกในในการต่อเพลงเพลงเดี่ยวก็จะมีลักษณะของ ท่อนที่ช้าและท่อนที่เร็วท่อนที่ช้าจะเรียกว่าท่อนโอดและท่อนที่เร็วจะเรียกว่าท่อนพันนั่นเองนะคะ มาถึงคำที่เก้าแล้วนะคะคำที่เก้าก็คือการเอื้อนนั่นเองนะคะการเอื้อนเนี่ย ถ้าเรียกในการขับร้องเพลงเนี่ยก็คือการร้องทำนองโดยที่ใช้เสียงเปล่าๆเลยไม่มีถ้อยคำออกเสียงคล้ายกับสระเออในการบรรเลงดนตรีหมายถึงการทำสำเนียงให้ติดต่อกันอย่างสนิทจะเป็น จากเสียงสูงไปหาเสียงต่ำหรือเสียงต่ำไปหาเสียงสูงก็ได้นะคะ ครูโบมีตัวอย่างให้ดูอยู่แล้วไปดูกันเลย
พุทธานุภาพเอ่ ยนำพ้น
จะสังเกตได้ว่าจะมีการออกเสียงโดยที่ไม่มีเนื้อร้องเลย แต่ว่าเป็นทำนองนะคะ หลังจากคำว่าพุทธานุภาพ จะมีคำว่าฮือเออเอิงฮือเอยนั่นอย่างเงี้ยนะคะ เรียกว่าการเอื้อนนั่นเอง คำสุดท้ายก็คือคำว่าเดี่ยวนะคะ เดี่ยวก็คือไม่ใช่การใส่เดี่ยวหรือใดๆทั้งสิ้น ไม่ใช่สายเดี่ยว ไม่ใช่ใส่เดี่ยวแบบ เฮ้ย เดี่ยวกันเปล่าอย่างนี้ไม่ใช่นะคะ เดี่ยวเนี่ยก็คือการบรรเลงด้วยเครื่องดนตรีประเภทดำเนินทำนอง ครูทวนให้ก็ได้ว่า เครื่องดนตรีประเภทดำเนินทำนองก็คือเครื่องดนตรีที่มีการบรรเลงโดยใช้โน้ต มีตัวโน้ตนะคะ ไม่ใช่เครื่องดนตรีที่ไม่มีตัวโน้ต เช่น ฉิ่ง อย่างนี้ไม่มีตัวโน้ต กลองไม่มีตัวโน้ต ส่วนเครื่องที่มีตัวโน้ตก็ได้แก่ซอด้วง ซออู้ ระนาด จะเข้ ขิม ฆ้องนะคะ ถึงจะนำมาบรรเลงเพลงเดี่ยวได้ แต่เดี่ยว เป็นเครื่องดนตรีทำดำเนินทำนองเดี่ยวคนเดียวก็จริง แต่ต้องมีเครื่องดนตรีประกอบจังหวะ เพื่อช่วยเสริมให้เพลงเดี่ยวเนี่ยมีความไพเราะและน่าฟังขึ้น เพิ่มมาก็คือฉิ่งกับกลองนั่นเองนะคะ ขึ้นอยู่ว่าเป็นเครื่องดนตรีดำเนินทำนอง ในส่วนของปี่พาทย์หรือเครื่องสายนะคะ ถ้าเป็นเครื่องสายก็จะใช้โทนลำมนา แต่ถ้าเป็นปี่พาทย์ก็จะใช้กลองสองหน้านั่นเองนะคะ นักเรียนฟังความหมายของศัพท์สังคีตแต่ละข้อกันไปแล้วนะคะ เดี๋ยวครูโบเนี่ยจะให้นักเรียนฟังเสียงดนตรี แล้วก็ระบุว่าเสียงดนตรีที่ฟังเนี่ยตรงกับศัพท์สังคีตคำว่าอะไรนะคะ เป็นเสียงของเครื่องดนตรีที่ชื่อว่าอะไรและอยู่ในประเภทใดนะคะ เช่นเดิมนะคะ การส่งงานครูโบก็คือแท็กชื่อครูโบแล้วบอกว่าส่งงานค่ะ ส่งงานครับ โดยในสมุดที่เราเขียนส่งครูเนี่ยที่ก่อนที่เราจะถ่ายรูปอะเขียนชื่อชั้นเลขที่ให้ชัดเจนก่อนที่จะถ่ายนะคะ สำหรับวันนี้ก็มีเท่านี้นะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันสัปดาห์หน้า เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะเรียนเรื่องอะไรกันต่อ